สวัสดีครับ ผมนายอนุภาพธวดี เจ้าของร้านอนุภาพการยางสาขาที่สองอำเภอคำมันแก้วนะครับ วันนี้เรามีเจ้า Isuzu V-Cross สองพันยี่สิบสาม หรือว่าเป็นรุ่น Magic Eye ครับ ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดมาตกแต่งกับเรา โจทย์ของลูกค้าคือมีงบอยู่ หนึ่งแสนต้นๆ ได้อะไรบ้าง มีอะไรที่สวยงามบ้าง จะหล่อจะเนียน จะขับดีขนาดไหน มาลงลึกกันนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ ล้อแม็ก OASIS ขนาด ยี่สิบ นิ้ว กว้าง เก้า นิ้ว ออฟเซ็ต ลบศูนย์นะครับ ประกบกับยาง LENSO สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ นะครับ ซึ่งล้อตัวนี้เหมาะสำหรับประเทศไทยคือใส่แล้วล้อไม่ล้นครับ ใช้งานค่อนข้างได้ดีในสภาพพื้นที่ถนนสำหรับกฎหมายเมืองไทยนะครับ ค่อนข้าง extreme กับเรื่องนี้มาก ด้วยล้อที่ขนาดเป็นยกสองนิ้วครับ จะให้มิติองศาที่ดูเต็มขึ้นดูสวยดูบึกบึนขึ้นขับขี่ดีเข้าโค้งได้ ผู้สูงอายุสามารถใส่แล้วหล่อและขับได้ แล้วก็วัยรุ่นก็ค่อนข้างดูเนี้ยบ smart ดีครับ ในส่วนของบันไดข้างนะครับ เป็นแบรนด์ของออปชั่นร้านเราค่อนข้างมั่นใจแบรนด์นี้นะครับ ด้วยความหล่อด้วยหนึ่งสองเป็นเรื่องของแข็งแรงครับ สิ่งที่สามจุดยึดไม่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพของรถเลย ทุกอย่างอิงจาก standard ของรถทุกจุดนะครับสำหรับบันไดข้างนี้ก็เหมือนการ์ดป้องกันของด้านล่างของรถครับ เวลาเราอาจจะออกแคมป์บ้างขับขี่ตามท้องถนนสภาพพื้นที่ทุรกันดารบ้างอาจจะมีหินมีเศษกิ่งมงกิ่งไม้ครับ มันจะช่วยให้ถูกตัวนี้ก่อนนะครับ ดูแข็งแรงมากสามารถ ขึ้นขย่มได้เลยผมทดสอบให้ดูครับ ครับ ด้วยน้ำหนักของผมที่ แปดสิบหก กิโลยังแน่นหนาสบายมาก ด้วยความหล่อนะครับ ความ smart ปราดเปรียวของเจ้า V-Cross ตัวใหม่นี้ ทางร้านได้มั่นใจนำเสนอเป็น roll bar ออปชั่น X ทั้งหล่อด้วยและแข็งแรงด้วย และจุดพิเศษก็คือมีไฟ แอล อี ดี อยู่ สี่ ดวงสำหรับการถอยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เวลาเราเดินทางนะครับ เป็นจุดที่มัดยึดของมัดสัมภาระออปชั่นมีมาให้ถึง แปด จุดฝั่งละ สี่ จุดนะครับ รวมๆแล้วตัวนี้อยู่ค่าตัวประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมติดตั้ง สำหรับช่วงล่างคันนี้นะครับมาดูกันว่าที่ร้านทำอะไรไปบ้างนะครับสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับรถยกสองนิ้วก็คือโช้คนะครับทางร้านเราเลือกใช้เป็นโช้ค Profender นะครับซึ่งเป็น standard ถึงยกสองนิ้วนะครับเป็นเกรด โอ อี เอ็ม ของโรงงานอยู่แล้วนะครับให้ความนุ่มแล้วก็ขับดีนะครับนุ่มนวลนะครับสามารถเข้าโค้งได้ตามกฎหมายของบ้านเรานะครับขับได้ดีมากๆที่สุดเลยครับแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับรถยกสองนิ้วประกอบไปด้วยปีกนกปรับองศานะครับสำหรับดอกเพลาปีกนกอุปกรณ์สำหรับรถออฟโรดนะครับที่ร้านจะเลือกเป็นของซัน ทุกชิ้นเลยนะครับเพราะว่ารถที่ร้านก็ใช้เหมือนกันเราจึงให้ความมั่นใจที่จะส่งต่อให้ลูกค้าว่าสิ่งนี้มันดีนะนะครับสิ่งนี้มันค่อนข้างโอเคแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังนะครับที่ร้านยกให้เพิ่มไปหนึ่งนิ้วนะครับด้วยการรองก้อนนะครับเป็นการยกแบบ standard ที่ทั่วไปทำกันนะครับมีรองก้อนมีสาแหลกแล้วก็ที่ขาดไม่ได้สำหรับการ เพิ่มระยะยืดยุบของโช้คนะครับก็คือเปลี่ยนโช้ค Profender ขนาด สองจุดศูนย์ เช่นกันนะครับเหมือนข้างหน้า การ ยกหน้าสองนิ้วนะครับยกหลังหนึ่งนิ้วก็ จะออกมาหล่อๆสำหรับรถ D-Max V-Cross นะครับ เราจะไปทดสอบความนิ่มนวลของโช้คกันว่าจะจริงอย่างที่เราเอ่ยที่เราบอกหรือเปล่าไปกันครับ หลังจากที่ได้ทดลองแล้ว Isuzu V-Cross ตัวจริงทุกเส้นทางผมการันตี สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจที่จะแต่งรถประเภทนี้นะครับรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ รถยนต์ สี่คูณสี่ สี่คูณสอง ตกแต่งประเภทนี้อุปกรณ์แคมปิ้งเต็นท์หลังคานะครับเราสามารถมีอะไรในพวกบูทบูทปีกนกลูกหมากปีกนกมีอะไร support หลังการขายลูกค้าได้ไม่ต้องเกรงกลัวว่าพังแล้วจะซ่อมที่ไหนพังแล้วมาหาที่เรานะครับเราดูแลให้ติดต่อได้ที่เราอานุภาพการยางอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัด Yasothon นะครับศูนย์ หก สาม ห้า สอง ห้า สอง แปด สาม เจ็ดนะครับอีกช่องทางการติดต่อฝากเพจด้วยครับ TJM อานุภาพ โฟร์ บาย โฟร์ Yasothon นะครับ ขอบพระคุณครับ